รวมรถมือสอง JK นำเสนอรถเก๋ง nissan teana นะคะ เรียบๆค่ะ ทรงสวยนะคะ nissan teana 230GM ตัวท็อปสุดในปี 04 ค่ะ เพิ่งจะติดแก๊สมาด้วยนะคะ ประหยัดทุกการเดินทางค่ะทุกท่านเป็นติดแก๊สแบบหัวฉีด ประหยัดมาก รถสภาพสวยค่ะ เบาะหนังมีแอร์ตอนหลังนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ปรับข้างไฟฟ้านะคะ เลขไมล์ 100,000 โล มีเล่มพร้อมโอน ราคาเพียง 79,000 บาทค่ะ ขับขี่ใช้ได้เลยนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้ค่ะ สภาพดีเยี่ยมประหยัดทุกการเดินทาง สนใจนัดดูรถได้เลยค่ะ สวนหลวงร9 ศรีนครินทร์นะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ สามารถโทรติดต่อสอบถามโดยตรงด้วยตนเอง และอย่าลืมนัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเองด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจของท่านเอง แอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้น สวัสดีค่ะ